สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมพอดีมีเพื่อนสมาชิกนะครับสอบถามผมมานะครับว่า แมกเนติกของเขานะครับที่ซื้อมาก็คือไม่มีหน้าสัมผัส NC นะครับ มีแต่หน้าสัมผัส NO นะครับผมแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับพอดีว่าอยากจะต่อใช้หน้าสัมผัส NC ด้วยในลักษณะนี้นะครับผม โดยปกตินะครับแมกเนติกทุกตัวนะครับผม ก็คือจะ สามารถใส่ตัว คอนแทคช่วยได้นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะเอาคอนแทคช่วยมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าเป็นตัวในลักษณะไหนนะครับผม อันนี้นะครับตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ อันนี้นะครับก็คือเป็นคอนแทคช่วยนะครับผม อันนี้ก็คือจะมี หน้าสัมผัส NC กับ NO ด้วยกัน2คู่นะครับผมเพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ก็ เราไล่จากซ้ายมาเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คือหมายเลข53 54อันนี้ก็คือ1คู่หน้าสัมผัส NO นะครับผม แล้วก็61 62ก็คือหน้าสัมผัส NC นะครับแล้วก็71 72หน้าสัมผัส NC แล้วก็83กับ84ก็หน้าสัมผัส NO อันนี้ก็คือคอนแทคช่วยเราสามารถเอาออกไปใช้งานได้ทั้ง2ชุดนะครับผม NO กับ NC อย่างละ2ชุดนะครับอันนี้นะครับก็คือคอนแทคช่วย อาจจะเป็นตัวในลักษณะนี้นะครับผม อันนี้ของผมมันแตกนะครับเป็นตัวเก่านะครับผม แต่ว่าที่จริงโดยปกตินะครับก็ แมกเนติกนะครับก็จะมีอยู่แล้วนะครับผมหน้าสัมผัส NO NC นะครับผม แต่ว่าดูตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะมีอยู่คู่หนึ่งนะครับผม มีอยู่คู่หนึ่ง นะครับแต่ว่า ตัวในลักษณะนี้เราก็สามารถเพิ่มตรงด้านข้างได้เช่นกันนะครับผมตรงด้านนี้นะครับแต่ว่า แมกเนติกทุกตัวนะครับผมก็คือเราสามารถเสริมได้ตรงด้านบนนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับมันจะมีตัวล็อก นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะเขี้ยวล็อกนะครับทุกตัวเลยจะมีเหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นบ่าล็อกนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับทุกตัวเลยนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมหันทางด้านนี้ให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ แต่ว่าของตัวนี้ก็คือจะเป็นของตัวนี้ตัว ขวามือสุดเลยนะครับผม การ สวมเข้านะครับผมหน้าคอนแทคช่วยนะครับ เราก็จะสวมเข้าไปตรงเขี้ยวล็อกในลักษณะนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีบ่าเป็นร่องอยู่นะครับผมอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองสวมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมนี่นะครับ มันก็จะเข้ากันได้พอดีนะครับ โดยปกติของตัวนี้ก็คือเป็นของ ตัวนี้เลยแมกเนติกตัวนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็ ดันเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับล็อกแล้วนะครับผม นี่นะครับ เราก็สามารถเอาออกไปใช้งานได้นะครับเราก็สามารถลองกดตัวด้านข้างนี้ได้เลยนะครับผมตรงปุ่มสีเหลืองนะครับก็จะดันลงไปนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนเห็นกันอยู่นะครับผม อันนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าคอนแทคช่วยบางตัวนะครับผมอาจจะใส่กับ magnetic ได้ หลายรุ่นนะครับ อาจจะเป็นบางตัวนะครับผมแต่ว่าบางตัวก็ต้องเป็นยี่ห้อของแต่ละยี่ห้อนั้นๆนะครับผมถึงจะใส่กันได้นะครับ เดี๋ยวผมทำการถอดอันนี้ก็คือจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเราก็กดดันขึ้นแล้วก็ดึงออกมาได้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่กับตัวนี้ลองดูนะครับผม ว่าจะใส่กันได้หรือไม่นะครับ นี่นะครับผมตัวนี้ก็คือใส่กันไม่ได้นะครับผม อันนี้ใส่กันไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นของมิตซูนะครับผมของมิตซู อันนี้ใส่ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าบางรุ่นก็คือสามารถใส่กันได้นะครับผม ลองดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ได้นะครับผม อันนี้นะครับ ใส่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองกดลองดูนะครับผม นี่นะครับปุ่มกด ตรงด้านบนก็สามารถกดได้ก็แปลว่าใช้ได้นะครับถ้าอย่างนี้นะครับผม ถ้าอย่างนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วลองอีกตัวหนึ่งตัวนี้ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็ได้ครับผม นี่นะครับ ทุกตัวนะครับก็จะมีเขี้ยวล็อกในลักษณะนี้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับผม ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆของ magnetic ของเพื่อนๆนะครับเป็นยี่ห้อไหนนะครับ เราก็ลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับผมแล้วก็ ลองหา search ดูว่าหน้าคอนแทคช่วยของยี่ห้อนั้นนะครับผมของรุ่นนั้นนะครับผม นะครับเราก็สามารถสั่งมาใช้งานได้เลยนะครับผมถ้าเราจะใช้หน้าสัมผัส NONC นะครับคอนแทคช่วยนะครับ นี่นะครับ ก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับผม